ครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้ครับ มาแนะนำวิธีลบ แอป ต่างๆออกนะครับ แอปที่เราโหลดเข้ามาใส่นะครับไม่ว่าแอปเพลงแอปการ์ตูนแอปเกม นะครับแอปนั้นก็แล้วแต่เวลาเขา เขาใส่ใส่แล้วเขาก็เบื่อเขาก็ลบทิ้ง เออ มันหลายที่บ้านพี่น้องในโทรศัพท์เขามันหลาย อ่าพี่น้องมาลบเออถ้าถ้าทั้งหน้าหน้าจอซื่อๆที่ มันก็ค้างอยู่ในโทรศัพท์พี่น้องนะ มันเทศในพื้นที่โทรศัพท์เราเต็ม นะครับพี่น้อง อ่า เขาลบตั้งหน้าจอซื่อๆแต่ว่าทั้งในในพื้นที่เก็บข้อมูล มันบ่ออกมันยังคือเก่าเออ ปัญหาที่บ้านมันปัญหาเทศเทศในโทรศัพท์เราเต็ม อืดจ้าลงอีกปัญหาหนึ่ง อ่า วันนี้มาแนะนำอ่า พี่น้องลบ ก็คือว่าบางบางที่ขอขอความเข้ามานะพี่น้อง เข้ามาว่าเตือนมาให้ให้ลบให้นำแอปออก ให้นำแอปที่บ่ใช้สองเดือนสามเดือนออก มันว่า พี่น้องสิไปลบหม่องใดบ้างเนาะบางคนมันก็หูดิ เออบางคนมันก็ลบเป็นบางคนมันก็ลบบ่เป็นสิไปลบใจ อ่าลบหน้าจอแล้วก็แล้ว เออ ลบหน้าจอแล้วก็แล้วมันบ่มีหน้าจอมันบ่มีแล้วก็แล้วมันบ่แม่นดิ มันค้างอยู่ทางในพี่น้อง มันค้างอยู่ทางในมันมันสะสมอยู่ทางใน อ่า พื้นที่ทางใน มันเต็มมันหลายหลายมันเฮ็ดให้โทรศัพท์มันอืดนะพี่น้อง เออเฮ็ดให้โทรศัพท์มันอืด นี่แหละผมมาแนะนำวิธีการลบ ภายในนะครับออกให้หมดเลยนะครับมื้อนี้ นะครับไปเบิ่งครับ ครับอ่าพี่น้องบ้านนี้เปิดโทรศัพท์ขึ้นนะครับ เอ่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นปุ๊บนะครับพี่น้อง อ่า กด Play Store นะครับ นี่ครับพี่น้องกด Play Store กด นี่พอมาหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องก็ เบิ่งโปรไฟล์ของเจ้าของนะครับอยู่ริมสุดนะครับริมสุดบนนะครับ กดโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับ มาหน้านี้แล้วนะพี่น้องเบิ่งให้ดีนะครับ จัดการแอปอุปกรณ์นะครับกด บรรทัดแรกนะครับ นี่นะครับพี่น้องมาหน้านี้แล้วนะพี่น้อง อ่าเบิ้งนะครับ ภาพรวมนะครับเทิงๆนะครับ อ่าจัดการนะครับ อ่าแถวสองนะครับจัดการนะครับ กดจัดการนะครับ นี่ นี่แอปต่างๆนี่คือว่าติดตั้งแล้วเบิดนะครับพี่น้อง ติดตั้งแล้วเบิดแต่ว่าเราต้องการลบนะครับ ลบแอปที่บ่ใช้นะครับพี่น้องแอปบ่ใช้สองเดือนสามเดือนนะครับมันค้างอยู่ ในโทรศัพท์ของเรานะครับเรากด ติดตั้งแล้วนะครับกดอีกนะครับ นี่ พอกดแบบนี้แล้วนะครับมันจะมา มาเบิ่งริมสุดนะครับท้ายสุดนะครับ นี่บรรทัดสุดท้ายนะครับไม่ได้ติดตั้งนะครับกดไม่ได้ติดตั้งนะครับกดเข้าไปนะครับ นี่ นี่คือว่าแอปเขา เขาลบแล้วเบิดนะพี่น้อง ลบนี่มันอยู่หน้าจอนะนะ มันอยู่หน้าจอเขาลบ หน้าจอมันก็ออกเบิดแต่ว่ามันมาเก็บอยู่มาสะสมอยู่ทางในนะครับพี่น้อง นี่ สะสมอยู่ในเขาก็สามารถจิ้มนะครับจิ้มกด นะครับเขาที่ลบตัวใดเขาก็เรียกเอานะครับ กด กด นี่นะครับ แมนเบิดเลยนะครับพี่น้อง ตัวใดเขาบอด บอดใส่นะครับเขาก็กดนะครับ นี่ เบิ่งให้ดีนะครับพี่น้องเบิ่งให้ดี อ่า หลายนะครับพี่น้องมันสะสมอยู่ทางในนะครับ จำเป็นก็ต้องลบเพราะว่าการพี่น้องบ่ลบนี่มัน เฮ็ดให้โทรศัพท์เราอืดเฮาช้านะครับ นี่ แม่นหมดนะครับพี่น้อง เราเรียกเบิ่งให้ดีนะครับ บานี้พอกด เครื่องหมายถูกแล้วเราก็มากดถังขยะนะครับกดลบนะครับ นี่นำออกนะครับเห็นเขาเขียนว่านำออก ให้นำออกนะครับกดนำออกครับ นั่น มันก็ออกไปเบิดนะครับมองเขากากบาทไว้ออกไปเบิดแต่ละว่าเขาเหลือเหลือไว้ เขาบริการนะครับเขาก็มันก็เหลือไว้นะครับแบบนี้คือว่าเสร็จสิ้นนะครับ เขาก็ขึ้นไปนะครับพี่น้อง นี่แบบนี้มันจะ พื้นที่ อ่าในโทรศัพท์ของเขามันมันสิว่างลงมันสิเพิ่มเพิ่มพื้นที่ขึ้นนะครับพี่น้องนี่ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับครับอ่าสวัสดีครับ